สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ R15 ล้างขัดสีเรียบร้อยแล้วคันนี้รถมือเดียวสวยมากครับ หาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน ดูสภาพโดยรวมครับ รถจดทะเบียนปี 61 นะ ลากจดมาปีคศจะเป็น 2017 คันนี้สวยๆ มือเดียวเลยครับ รถสภาพแบบกริบเลยนะ วิ่งแค่ 7,000 เดี๋ยวดูนะ 7,300 โลแป๊บ 7,318 กิโล โอ้โห วิ่งน้อยมากคันนี้ รถสวยจริง เดิมๆ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ล้างขัดสีเรียบร้อย เลเบลชัดเจน ท้ายสวย ทรงสวยครับ เป็นทรงสปอร์ตแล้วตัวเนี้ย R15 Aero Dynamic มาข้างหลัง สภาพเกือบ 99% เลยแหละ วิ่งแค่ 7,000 กว่าโล ดูน็อตสวยไม่มีรอยเลยนะ มีขนแมวตรงถังนิดเดียว น่าจะเป็นเวลานั่ง นี่ นิดเดียว แทบมองไม่เห็นเลย เวลานั่งมันจะประกบตรงนี้แหละ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ใครได้ใช้คันนี้ไม่ผิดหวัง นี่เครื่องเงียบนิ่ม R15 คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 46,500 บาทครับ ราคานี้รวมโอนเลยนะครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบเลย พร้อมใช้งานแล้ว สวยสวยขนาดนี้ หาไปใช้งานครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน จุ๊บ จิ้ม โอ้โห นิ่มเงียบ ทรงสวยเลยแหละ สนใจยังไงโทรติดต่อครับ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ R15 สวยสวยเลย